สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาพบกันนะครับใน ชุดเลขเด่นสองตัวล่างของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกที่จะถึงนะครับ เพื่อจะได้นำไป พินิจพิจารณาดูนะครับเพื่อจะได้หาซื้อสลาก กินแบ่งไว้แต่เนิ่นๆนะครับ จากผลรางวัลของงวดที่ผ่านมานะครับคืองวดวันที่สิบหกมิถุนายนนะครับก็ทราบกันแล้วนะครับว่าชุดสองตัวล่างนะครับ ออกสามศูนย์นะครับ จากการคำนวณ นะครับของผมนะครับ จากสองสูตรนะครับก็เข้าอยู่ที่ผมวางไว้เน้นอยู่สี่ชุดนะครับ ที่ผ่าทะลุดับนะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาส่วนมากเลขศูนย์นะครับจะอยู่ในสูตรดับนะครับ แต่ก็ผ่าทะลุมาได้นะครับ ก็คิดว่าหลายท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับก็คง เลือกนำไปเล่นและ ได้รับรางวัลนะครับ ทุกชุดที่ผมนำมาวางนี้จะต้องกลับตัวด้วยนะครับ งวดก่อนหน้าที่ออก ศูนย์เก้านะครับซึ่งผมก็วางไว้ในสี่ชุด ทะลุดับเหมือนกันนะครับ ก็เข้าอยู่นะครับ ผมวางไว้เก้าศูนย์ออกศูนย์เก้านะครับ ก็ถือว่าเข้าเป้านะครับเพราะว่าทุกชุดต้องกลับตัวด้วยนะครับ ดังนั้นคิดว่างวดต่อไปนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับในสูตรที่ผมมานำเสนอนี่นะครับ ก็คงจะมีโอกาส เข้านะครับ ไม่มีสูตรใดผิดนะครับสำหรับเลขดับ หรือเลขมายากในสิบหน่วยล่างนะครับก็ยังเดินต่อนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมกันว่าจะมีเลขอะไรในงวดใหม่นี้นะครับ นี่คืองวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับ จากสองสูตรนะครับ จะได้สูตร สูตรนี้นะครับเดินดีต่อเนื่องมาเป็นงวดที่เจ็ดแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นงวดที่แปดนะครับได้ห้า สี่ สามนะครับ วิธีการคิดคำนวณก็คือใช้หลักแสนนะครับของงวด ที่เพิ่งออกนี้นะครับคือสิบหกมิถุนายนนะครับมาคิดคำนวณนะครับใช้หลักแสนนะครับบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับ สองบวกสามบวกศูนย์นะครับได้ห้านับถอยหลังไป สามตำแหน่งนะครับห้า สี่ สามจะต้องติด ในท้ายสองตัวล่างอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ถ้าหากงวดนี้เข้าก็จะเป็นงวดที่แปดนะครับ สูตรที่สองนี่คือสูตรที่ผมใช้ประจำเดินดีมาสิบกว่างวดแล้วนะครับ สูตรนี้นะครับ ใช้ผลรางวัลย้อนหลังนะครับ เป็นหนึ่งงวดนะครับคือผลรางวัลของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ โดยใช้หลักสิบของสองตัวล่างนะครับบวกด้วยเลขหกคงที่นะครับศูนย์บวกหกได้หกนะครับนับถอยหลังไปสามตำแหน่งคือหก ห้า สี่นะครับ จะต้องติดอยู่ใน ท้ายสองตัวล่างนะครับอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ จะเห็นสองว่าสองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่ห้ากับสี่นะครับ ดังนั้นเป็นงวดนี้นะครับจะเป็นงวดที่ จะทำให้เราตัดสินใจยากหน่อยนะครับเพราะว่าเลขมันมีเลขชนนะครับ ปกติที่ผ่านมานะครับ สองสูตรเลขมันจะไม่ชนกันเราก็สามารถ จับ เอามาจับคู่กันได้เลยนะครับ งวดนี้มันมีเลขชนนะครับ ถึงสอง สองคู่นะครับ ดังนั้น ความเสี่ยงงวดนี้จะมีมากขึ้นนะครับและจำนวนชุดก็จะต้อง เพิ่มขึ้นนะครับ โอกาสที่เราจะ ลุ้นน้อยชุดนี้มีน้อยลงนะครับ สำหรับเลขดับหรือเลขมายากงวดนี้นะครับ จะได้เลขเก้านะครับ ก็คือใช้ผลรางวัลของ สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับคือหลักหน่วยนะครับสามตัวหน้าครั้งที่สอง บวกกับหลักร้อยนะครับ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ นำศูนย์บวกกับเก้านะครับได้เก้านะครับดังนั้นงวดนี้นะครับเก้าจะเป็นเลขที่มีโอกาสที่จะมาสิบหน่วยล่างยากนะครับ แต่ถ้าอยู่ในสูตรเด่นของใครก็ให้ยึดไว้ไม่ต้องตัดทิ้งนะครับ จะเห็นได้ว่าสองสูตรนี้ชนกันอยู่ที่สี่กับห้านะครับ ตัวรองคือสามกับหกนะครับ ดังนั้น เราต้องมาให้น้ำหนักอยู่ที่สองตัวนี้ก่อนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ หากกรณีสองตัวนี้ไม่มา ไม่ตัวใดตัวหนึ่งก็จะต้องมานะครับ และอาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งผิดนะครับ ถ้าหากห้ากับสี่ไม่มามันจะต้องมี สูตรใดสูตรหนึ่งผิดนะครับในสองสูตรนี้นะครับ สูตรนี้เดินยาวมา สิบกว่างวดแล้วนะครับ สูตรนี้เดินมาเจ็ดงวดแล้วนะครับก็ลองดูว่างวดสองงวด งวดต่อไปนี้สองชุดสองสูตรนี้นะครับสูตรไหน จะมีโอกาสพลาดนะครับ หากนำมาจับชุดในชุดสองตัวล่างนะครับ ก็จะต้องเน้นอยู่ที่สี่กับห้านะครับตัวรองคือสามกับหกนะครับ ดังนั้นเราจะต้องจับสองชุด สองกลุ่มนี้มาประกบกันก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ซึ่งผมก็จับชุดวางไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะมีสี่ ห้านะครับ สี่ สามนะครับ สี่ หก นะครับ ห้า สามนะครับ ห้า หก นะครับ หก สามนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดหกชุดนะครับ สี่ สาม สี่ หกนะครับ ห้า สาม ห้า หกนะครับแล้วก็หก สามนะครับ ดังนั้นกรณี ชุดทั้งหกชุดนี้นะครับ สองสูตรนี้ไม่มีสูตรใดผิดนะครับ และก็มาอย่างน้อย สองตัวในสามตัวนะครับโอกาสที่จะ เป็นชุดทั้งหกชุดนี้ได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่สูตรนี้นะครับ ตัวเด่นในชุดที่สองตัวนี้มานะครับ หนึ่งตัวนะครับนอกเหนือจากที่เรามาจับคู่ไว้ให้ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวที่จะสามารถมาประกบได้นะครับในชุดสองตัวล่างก็จะมีเลขศูนย์นะครับ เลขหนึ่งนะครับเลขสอง เลขเจ็ด เลขแปดนะครับ ซึ่ง มันต้องมากชุดนะครับ ขึ้นนะครับโอกาสที่จะน้อยชุดจะไม่มีนะครับ เพราะว่ามันกินเนื้อที่ของ สองสูตรนี้ชนกันที่ สองตัวนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับ จะไม่มีเลขเก้าเพราะเก้าติดอยู่ดับนะครับ เลขที่ไม่ ติดดับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ไม่มีเลยนะครับ จากสูตรอื่นๆนะครับจะเห็นว่ามัน จะมี ติดดับอยู่ทั้งห้าตัวนี้นะครับ แต่ตัวที่จะมีน้ำหนักนะครับ ผ่าทะลุดับมาได้ก็จะมี อยู่ สามตัวนี้นะครับ ดังนั้นในในสามตัวนี้นะครับ เราจะเอามาชนกับในชุด สี่ตัวนะครับ โดยเด่นที่สอง สองตัว นะครับคือสี่กับห้านะครับ ดังนั้นงวดนี้นะครับผมจะให้น้ำหนักนะครับ เลขสี่นะครับก็จะเด่นที่สี่หนึ่งนะครับ สี่สองนะครับ สี่เจ็ดนะครับ ถ้าห้านะครับก็ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสองนะครับ ห้าเจ็ด นะครับ สำหรับเลขศูนย์นะครับ ก็มีโอกาสมานะครับเป็นงวดที่สามได้นะครับ แต่ติดอยู่ในสูตรดับนะครับเลขศูนย์กับเลขแปดนะครับ แต่เลขเก้านี่ดับถึงสามสูตรนะครับซึ่งผมไม่ได้มานำเสนอนะครับนำเสนอแค่สูตรเดียวให้เห็นก็คือ เก้า นะครับ และอีกสูตรหนึ่งก็ดับที่เก้าเหมือนกันนะครับก็คือใช้ผลรางวัลของงวด วันที่สิบหกมิถุนายนนะครับที่ออกใช้ สามตัวท้ายนะครับ ครั้งที่สองนะครับ นำมาบวกรวมกันได้เท่าไหร่นะครับจะเป็นดับที่สิบหน่วยล่างนะครับก็ซึ่ง งวดนี้จะเป็นเลขเก้าซึ่งชนกับตัวนี้นะครับแต่ผมไม่ได้มานำเสนอให้ดูนะครับ ดังนั้นชุดที่ยังมีโอกาสมาในงวดนี้นะครับ ก็จะเน้นเลยนะครับ ว่า ถ้าหากไม่มาอยู่ในสี่ชุดนี้ในหกชุดนี้นะครับ ก็จะ อยู่ใน สามตัวนี้นะครับที่จะมีโอกาสมานะครับ หกสองนะครับ หกเจ็ด หกหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวเพิ่มนะครับ อีกอันคือสามสองนะครับ สามหนึ่งสามเจ็ดนะครับสำหรับเป็นตัวรองนะครับชุดนี้เป็นชุดรองนะครับ ชุดเน้นจะอยู่ที่สี่กับห้านะครับ โดยจะให้น้ำหนัก สี่มากสุดนะครับ ในชุดนี้นะครับ ผมจะให้น้ำหนักอยู่ที่สี่สองนะครับ เอาไปหาซื้อสลากไว้เลยนะครับ สี่สอง สี่หนึ่งนะครับ สี่สามนะครับ สี่เจ็ดนะครับ ห้าสามนะครับ ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสองครับ ห้าเจ็ด นะครับ กรณีสี่กับห้าไม่มานะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่น่าจะออกมากที่สุด นะครับ หกสามนะครับ งวดนี้จะเห็นว่าที่ผม วงกลมให้นี้นะครับงวดนี้เยอะกว่าที่ผ่านมานะครับทุกทีจะมีแค่สี่ชุดนะครับ เดี๋ยวเรียกว่างวดนี้นะครับมันมีชนกันถึงสองคู่นะครับ ดังนั้นนะครับโอกาสที่เราจะต้องหาตัวประกบมันก็ต้องมากขึ้นนะครับ แต่ก็คิดว่า งวดนี้นะครับ โอกาสที่จะเข้านะครับก็ยังอยู่ที่สี่กับห้านะครับ คิดว่าคงจะมาตัวน้ำหนักผมให้น้ำหนักสี่นะครับ น้ำสี่มากกว่าห้านะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับสี่ชุดถ้าจะพูดถึงสี่ชุดแล้วนะครับ มีสี่สาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ดนะครับ ชุดรองก็จะมีห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเจ็ด และหกสามนะครับ ในความเป็นไปได้ของงวดนี้นะครับ ชุดกันก็จะมีอยู่สี่ห้า สี่หก ห้าหกนะครับ สามหนึ่ง สามสอง สามเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด ควรจะมีแค่นี้นะครับ ส่วนที่ผมไม่ได้ระบายสีเน้นไว้ให้นะครับ คิดว่าโอกาสที่จะมามีน้อยมากนะครับ ก็ลองเอาพิจารณานะครับ โดยหาตัวดับนะครับที่แม่นๆมาตัดออกก็ได้นะครับจากที่ผมวงกลมไว้ให้นะครับ อันดับแรกมองที่ผมวงกลมไว้ให้ก่อนนะครับ และชุดที่จะเน้นคือที่ผมระบายสีเต็มนะครับ ระบายสีเต็มนี่คือสี่ชุดที่ผมมั่นใจว่างวดนี้จะต้องติดอยู่น้อยหนึ่ง หนึ่งคู่แน่นอนนะครับ หากสี่ไม่มาก็จะเป็นห้านะครับ ไม่ต้องไปคำนึงถึงสูตรดับนะครับเพราะว่า ในสีเลขนี้ ถ้าเอาสูตรดับมาพิจารณาดับหมดทั้งสี่ตัวครับไม่มีตัวไหนที่จะไม่ผ่านสูตรดับเลยนะครับ และที่ผ่านมานะครับสองตัวล่างมักจะผ่าทะลุดับมาตลอดนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเลขที่ว่าดับกันนะครับจะทะลุมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นงวดนี้ไม่ต้องไปคำนึงถึงว่าจะดับอะไรนะครับ ในสี่ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องคิดว่าในสี่ตัวนี้จะมีตัวไหนที่จะดับนะครับ หากมีความสามารถเล่นได้นะครับก็กันไว้เลยนะครับ โดยตามที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับ โอกาสความเป็นไปได้จะอยู่ในทั้งหมดนี้นะครับโดยเน้นอยู่ที่สี่นะครับ เพราะว่าเลขสี่กับเลขสองนะครับเลขแปดนะครับ ไม่มานานแล้วนะครับ โอกาสงวดนี้นะครับเลขสี่กับเลขสองที่มีโอกาสที่จะมานะครับและอาจจะมา ด้วยกันนะครับสี่กับสองนะครับ เลขหนึ่งเลขเจ็ดนะครับเลขศูนย์นี่เป็นเลขมาบ่อยนะครับน้ำหนักคงจะลองนะครับสำหรับในกลุ่มนี้เลขสองจะเด่นสุดนะครับ ถ้าหากความเป็นไปได้นะครับสี่สองนะครับ ห้าสอง นะครับ สามสองอีกชุดหนึ่งผมไม่ได้ กันไว้นะครับสามสอง นะครับ ทั้งหมดก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ บทนี้มีอยู่สิบชุดนะครับ ที่จะต้องเอาไปพิจารณาและกลับตัวด้วยนะครับ แต่ชุดที่เน้นนะครับเน้นสี่ชุดก็คือ ที่ผมวงกลมเต็มนี้นะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ชุดนี้กับชุดนี้นะครับ นี่มีน้ำหนักโอกาสที่จะมานะครับผ่าทะลุดับแน่นอนนะครับ อย่างน้อยคิดว่าจะต้องมีอยู่หนึ่งคู่แน่นอนใน ท้ายสองตัวล่างในงวดต่อไปนี้นะครับ หากจะพิจารณา หาซื้อสลากกินแบ่งไว้ลองมองในแค่สี่ชุดนี้ก่อนนะครับ ความเป็นไปได้ที่จะมีนะครับ ก็หวังว่างวดนี้นะครับ คงจะผ่านทะลุดับนะครับถูกอีกนะครับ ถึงแม้ว่าความเสี่ยงมันจะมีมากขึ้นนะครับจำนวนชุดเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า มันมีตัวชนอยู่ทั้งสองคู่นะครับ มันจะทำให้การตัดสินใจเราต้องเป็นวงกว้างขึ้นนะครับ ก็หวังใจว่าที่ผมมานำเสนอในครั้งนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์เพื่อเอาไปพิจารณานะครับ สี่กับห้านะครับก็คิดว่าตัวใดตัวหนึ่งจะต้องมานะครับ หากสี่กับห้าไม่มานะครับ ก็อยู่ที่สามกับหกนะครับจะต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ สำหรับตัวเด่นในทั้งสี่ตัวนี้ก็ให้พิจารณาที่ผมวงกลมไว้นี้นะครับ โดยเอาตัวประกบในกลุ่มนี้มาประกบนะครับ ซึ่งจะมีโอกาสที่ จะมาได้ ผมก็ว่าคงจะอยู่ในที่ผมวงกลมไว้ให้นี้นะครับโดยมีน้ำหนักมากอยู่แค่สี่ชุดนี้นะครับ ถ้าจะหาซื้อสลากก็ลองมองที่สี่ชุดนี้ก่อนนะครับ หากมีกำลังมากพอก็ ซื้อในชุดที่ผม วงกลมรองลงมานะครับ หากเรียกชุดไหนต้องกลับตัวกันได้ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผมนำเสนอนี้ที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้วางตายตัวว่าจะต้องอยู่หลักไหนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาเทียบเคียงกับท่านคำนวณการคำนวณของท่านอื่นนะครับ แต่หากคิดว่ามีเลขดับที่แม่นๆใน สองตัวล่างก็ลองเอามาพิจารณา นะครับตัดออกจากชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับแต่มั่นใจว่าในทั้งหมดนี้ที่ผมวางไว้ให้นี้ มีสองตัวล่างของวันที่หนึ่งกรกฎาคมอย่างน้อย อยู่หนึ่งคู่นะครับ ก็คิดว่าจะไม่พลาดจะต้องเดินดีนะครับในสองสูตรนี้นะครับ หากแม้จะผิดอยู่สูตรใดสูตรหนึ่งมันก็ยังต้องชุดสองตัวล่างก็จะต้องอยู่ในชุดที่ผมวางไว้ให้นี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับใน ในชุดเด่นบนของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ ก็ การนำเสนอชุดสองตัวล่างของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ ในชุดสองตัวล่างที่ออกสามศูนย์ตามที่ผมได้นำเสนอไปแล้วนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ ทราบในการนำเสนอของผมในคลิปต่อไปนะครับเพื่อนำไปพิจารณานะครับ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะครับที่ผ่านมาได้กดติดตามแล้วนะครับ ก็ฝากช่วยกดแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้ทราบและได้เข้ามาเยี่ยมชมใน ช่องของผมที่มานำเสนอนี้นะครับเพื่อจะได้ มีโอกาสลุ้นโชคไปด้วยกันครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปรบกวนเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ